การดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรม Moodle นะครับ การดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรมนั้นสามารถทำได้ง่ายๆนะครับ ด้วยการเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Moodle นะครับ หรือเข้าไปที่ download dot moodle dot org นะครับ ซึ่งการดาวน์โหลดโปรแกรมนั้นของ Moodle นั้นก็จะมีด้วยกัน สอง ส่วนนะครับ หนึ่งคือส่วนที่มีการแพ็กเกจ เครื่องมือจำลอง server ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถโหลดมาบน พี ซี เพื่อทดสอบการใช้งานได้ หรือหากใครต้องการหรือหากใครต้องการที่จะดาวน์โหลด Source Code เพื่อไปติดตั้งบน server นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ในส่วนที่สองนะครับ ที่เขียนว่าดาวน์โหลด Source Code ก็จะมีนามสกุลที่เป็น .tgz หรือ .zip นะครับ ก็เลือกตามที่ server ของ ท่านใช้งานได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะครับจะลองเข้าไปที่ เว็บไซต์ดาวน์โหลดของ Moodle นะครับ เพื่อดาวน์โหลดโปรแกรมมาใช้งานนะครับ ก็คลิกไปที่ Moodle สี่จุดศูนย์สอง นะครับ โดยเวอร์ชันปัจจุบันคือ สี่จุดศูนย์สอง นะครับ Stable นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะดาวน์โหลด Source Code ไปใช้งาน ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้จากส่วนนี้ได้เลยนะครับ แต่หากใครต้องการที่จะดาวน์โหลด เพื่อนำไปทดลองใช้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลด ตาม โอ เอส ที่ท่านใช้งานได้นะครับ โดยในตัวอย่างนี้นะครับ จะใช้บน Windows นะครับ ก็คลิก ลิงก์ที่เขาให้นะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีเวอร์ชันนะครับ ที่เห็นล่าสุดจะเป็น สี่จุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นในส่วนของเวอร์ชันสำหรับ Dev อยู่นะครับ ยังไม่ได้ stable ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ดาวน์โหลดเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์สอง บวกแทนนะครับ ก็สามารถคลิกปุ่มดาวน์โหลด .zip ได้เลย นะครับ จากนั้นก็รอให้โปรแกรมดาวการดาวน์โหลดให้นะครับ โดยไฟล์มีอยู่ที่ขนาด สองร้อยหนึ่ง เมกนะครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับ ก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ของตัวโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ที่มีการดาวน์โหลด ตัวโปรแกรม Moodle ที่สามารถจำลองแล้ว จากนั้นนะครับเราสามารถ Copy ไฟล์นี้ ไปเก็บไว้ที่ไดรฟ์ที่เราต้องการนะครับ เพื่อที่จะทำการทดสอบ นะครับ เราก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์ขึ้นมาว่า Server Moodle นะครับ แล้วเราก็ Ctrl V นะครับ จากนั้นก็ทำการแตก zip นะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ โปรแกรมก็จะทำการแตก zip ให้นะครับ โดยอยู่ภายใต้โฟลเดอร์ ที่ชื่อว่า Server นะครับ เดี๋ยวจะมี Service ที่ทำให้เรารันตัวโปรแกรมขึ้นมาได้อย่างง่ายๆนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของขั้นตอนการดาวน์โหลด นะครับ เมื่อทำการแตก zip เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะพบด้วยกัน หนึ่ง โฟลเดอร์กับอีก สี่ ไฟล์นะครับ ที่มีคำว่า start Moodle กับ stop Moodle นะครับ ส่วนที่เป็นไฟล์ zip นะครับ ก็เป็นต้นฉบับนะครับ ถ้าหากเราไม่ใช้แล้วเราก็สามารถที่จะลบทิ้งได้เลยนะครับ จากนั้นก็ลองเปิดอ่านที่โปรแกรม read me นะครับ อ่านคู่มือนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็คือ how to use it นะครับ ก็จะมีคำว่า หนึ่ง run start moodle dot exe to start up the system นะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ ด้วยการเปิดเบราว์เซอร์และพิมพ์คำว่า localhost นะครับ จากนั้นก็ทำการ access นะครับ ถ้าเกิดมีเครื่องอินเทอร์เน็ตนะครับ เราก็สามารถที่จะดู ไอ พี นะครับ หากไม่ใช้แล้วก็ทำการ stop Moodle นะครับ อันนี้ก็คือเป็น สี่ ขั้นตอนของการเรียกใช้งานของในส่วนของตัว Moodle นะครับ ฉะนั้นเราจะมาลองเริ่ม start Moodle กันนะครับ ก็กด start moodle dot exe เลยนะครับ โปรแกรมก็จะทำการ config สภาพแวดล้อมนะครับ ของการจำลอง server ให้ match กับเครื่องเรานะครับ เมื่อมีคำสั่งลักษณะ Windows Security Alert ขึ้นมาอย่างนี้ก็ทำการกด allow access เพื่อ run MySQL นะครับ จากนั้นก็รันตัว Apache เอช ที ที พี Server นะครับ ที่เป็นตัวจำลอง Server ด้วยนะครับ ก็ allow access อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็ทำการเปิดเบราว์เซอร์นะครับ เราก็พิมพ์คำว่า localhost และ enter นะครับ รอสักครู่นะครับ ก็การเรียกใช้ Moodle นะครับ เมื่อมีการเรียกใช้ครั้งแรกนะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือการติดตั้ง Moodle นะครับ หากเราขึ้นหน้าจอลักษณะนี้ได้แล้วแสดงว่าเครื่องเราสามารถจำลองตัวเองเป็น server เรียบร้อยแล้วนะครับ โดย Apache ที่ใช้เวอร์ชัน สองจุดสี่จุดห้าจุดสาม นะครับ พี เอช พี ที่ใช้เวอร์ชัน เจ็ด นะครับ แล้วก็มีประกอบด้วย MySQL หรือ Server Service ต่างๆ นะครับ ที่ทาง Moodle เขาเตรียมแพ็กเกจไว้ให้นะครับ ฉะนั้นตอนนี้เราจะเข้าสู่ขั้นตอนการติดตั้งตัว Moodle เพื่อที่จะทดสอบการสร้างบทเรียนต่อไปนะครับ สามารถเลือกภาษาที่ท่านใช้งานได้นะครับ มีภาษาไทยให้เลือก ภาษาอังกฤษให้เลือกนะครับ โอเค เราปรับมาเป็นภาษาไทยกันละกัน ที เอช จากนั้นกดปุ่ม next ครับ Confirm path ต่างๆ นะครับ ที่อยู่ของเว็บไซต์ localhost Moodle Directory ในการเก็บไฟล์ Directory ของข้อมูลนะครับ ถ้าไม่มีการปรับแก้ไขกดปุ่มต่อไปได้เลย จากนั้นนะครับก็เข้าสู่การตั้งค่า Database นะครับ ก็ Database ตั้งชื่อเป็น Moodle ได้นะครับ โดย default ของตัวตัวจำลองตัวเว็บ server ตัวนี้นะครับ ก็ Database ที่ใช้ใช้คำว่า root นะครับ password คือไม่มีนะครับ Database port ไม่ต้องใช้นะครับ ในขั้นตอนนี้หากหากเป็น server จริงนะครับ ก็จะทำการ config ซึ่งจะต้องสอบถามกับผู้ดูแล server ต่อไปนะครับ อันนี้ยังไม่ต้องปรับอะไรนะครับ กดปุ่มต่อไป การติดตั้งนะครับจะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับทรัพยากรของเครื่องนะครับ กดปุ่มต่อไป อันนี้ก็ทำการตรวจสอบ service ต่างๆนะครับ ถ้าไม่มีสีแดงๆก็สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าหากมีสีแดงจะต้องทำการตรวจสอบต่อนะครับว่าได้ติดตั้งตัว extension เสริมแล้วหรือยังนะครับ ในขั้นตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยกดปุ่มต่อไป จากนั้นระบบก็จะทำการติดตั้งนะครับ ซึ่งจะใช้ขั้นตอนนี้ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ ขึ้นอยู่กับความแรงของตัวเครื่อง server หรือเครื่อง พี ซี ที่เราจำลองนะครับ ฉะนั้นรอสักครู่ครับเมื่อขึ้นปุ่มขั้นต่อไปก็แสดงว่าการติดตั้งสำเร็จแล้วนะครับ ฉะนั้นก็กดปุ่มขั้นต่อไปได้เลย ฉะนั้นเมื่อมีการ ฉะนั้นเมื่อมีการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการกำหนด Account Admin นะครับ เพื่อที่จะทำการควบคุมเว็บไซต์ของเราหรือระบบของเราหรือระบบ Moodle ของเรานะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถตั้งชื่อผู้ใช้เป็นแอดมินได้นะครับ เราก็ตั้งรหัสผ่านนะครับ ที่ประกอบไปด้วยตัวอักษรอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ จะต้องมีตัวพิมพ์เล็กหนึ่งตัว มีพิมพ์ใหญ่หนึ่งตัว แล้วก็มีอักขระพิเศษหนึ่งตัวนะครับ ไม่งั้นระบบจะไม่ยอมรับนะครับ จากนั้นเราก็สามารถตั้งชื่อของผู้ดูแลระบบได้นะครับ ว่าชื่ออะไร ผมตั้งชื่อว่า administrator ละกัน นามสกุลก็ ผู้ดูแลระบบนะครับ อีเมล เราก็สามารถตั้งหลอกได้นะครับ เนื่องจากเป็น server จำลอง .com ให้แสดงอีเมลไหมนะครับ ก็สามารถกำหนดค่าเองในส่วนนี้ได้นะครับ ส่วนจังหวัดก็ Bangkok นะครับ ประเทศนะครับ ก็ทำการเลือกไทย แลนด์ นะครับ เขต server ก็เป็นเอเชีย Bangkok นะครับ เอ เอส ไอ เอ ก็ Bangkok นะครับ จากนั้นก็สามารถระบุรายละเอียดได้นะครับว่า Account นี้คืออะไรนะครับ ก็สามารถบอกได้ก็คือเป็นผู้ดูแลระบบ นะครับ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใช้ต้องการอย่างไรนะครับ จากนั้นก็กดปุ่มอัปเดตประวัติส่วนตัว เมื่อเข้าสู่ขั้นตอนนี้นะครับ ก็แสดงว่าการติดตั้งโปรแกรมของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ